สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรายการไพคาเฟ่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาแถวย่านพระจอมเกล้าลาดกระบัง ซึ่งร้านที่เรามาก็คือร้านนี้นะคะ Playlist Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่แนวเพลงอ่ะไปเราเริ่มเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ อุ๊ยร้านน่ารักมากๆเลย เอาเป็น
EDM 1ค่ะ ค่ะ แล้วก็ OST 1เอา Croffle ค่ะ แล้วก็ครัวซองค่ะ ค่ะ
สั่งเหมือนไม่ได้กินข้าวมาก่อนหน้านี้นะคะ ไปเอาไปรอ โอ้ยจะไปเฮ้ยเขามีแบบเป็นโซน drip ด้วยอ่ะ พี่อ้นเคยกินกาแฟ drip ไหมคะ
จำไม่ได้
หนูไม่เคยกินกาแฟ drip เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำไม ลอง แต่เราจะท้าแดดมากเลยนะ ถ้าเรานั่งตรงเนี้ย ทุกคนหลังจากที่เราอ่ะเดินวนหาที่นั่งไม่ได้เลย เราเจอตรงนี้ค่ะ เขาจะให้เรานั่งแบบว่า เราเป็นแบบชิลๆไง เพราะด้านในคนเยอะมาก แล้วตรงนั้นก็คือแบบร้อนสุดๆ เราจะนั่งตรงนี้แหละ ได้ไหมพี่อ้นว่านั่งรีวิวตรงนี้ได้ไหมบูมได้อยู่ไหม ได้เนาะ
เป็นห่วงเก้าอี้มาก
ว้าย ตีเลย ร้านเขาจะเป็นสไตล์เหมือนแบบมินิมอลขาวๆหน่อยแล้วคือ มันก็ดีนะ มันก็เลิศอยู่นะ เป็นร้านเล็กๆ แต่เรารู้สึกว่าร้านมันเล็กไปนิดนึงอ่ะ คือคนเยอะมาก ร้านน่าจะแบบขยายออกไปได้อีกอ่ะ มากินให้ทุกคนดูอ่ะมาแล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เมนูที่เราสั่งมาก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาเอาตัวไหนก่อนดีคะ ที่เราสั่งมาคือมีแต่กาแฟทั้งนั้นเลย ซึ่งไม่ต้องนอนแล้วค่ะคืนนี้ ชึบชึบเราจะมาลองกันตัวนี้ก่อนเลยค่ะ นี่เป็นตัว EDM นะคะ คือกาแฟผสมกับโซดามะนาว นี่ ราคาของกาแฟโซดามะนาวเนี่ยจะอยู่ที่ 85 บาทนะคะ เราไม่เคยกินเลยอะ ได้ความเปรี้ยวของมะนาวชัดมากกว่ากาแฟอยู่นะ แต่หอมกาแฟ แต่ได้ความเปรี้ยวของมะนาว แล้วก็ซาๆนิดนึงซาไปปลายลิ้น อันนี้กินได้แต่ว่าเปรี้ยวเปรี้ยวมะนาว ก็มาเป็นกาแฟผสมมะนาวโซดา อันนี้นะคะจะเป็นตัว OST ความน่ารักของนางก็คือจะมีป๊อปคอร์นอยู่ด้านบนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 70 บาทค่ะตัวนี้ มาเลยมาเลยวิน่ามีฟองอะไรข้างบนด้วยเนี่ย วิอันนี้อร่อย อันนี้อร่อยจัง แต่นี่หอมป๊อปคอร์นมาก แต่ต้องกินรีบกินป๊อปคอร์นก่อน ป๊อปคอร์นอร่อยมีขายป๊อปคอร์นแยกไหมป๊อปคอร์นอร่อยมาก แล้วกาแฟก็ไม่หวานมากด้วยนะซ่าๆนิดนึง อร่อยมากเลยอ่ะอันเนี้ยสองอันนี้เราให้อันนี้เพราะอันนี้มีป๊อปคอร์นนะคะทุกคน แล้วความน่ารักของเมนูที่นี่คือด้วยความที่มันเป็นคาเฟ่ชื่อว่า Playlist Cafe ใช่ไหมเมนูของเขาที่เป็นเครื่องดื่มอ่ะจะเป็นแบบเมนูแนวเพลงหมดเลยทุกคนแบบเนี่ยอยากสังเกตง่ายคือ EDM OST อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบเมนูที่มีความเกี่ยวเนื่องกับตัวแนวเพลงทั้งหมดเลย อีกตัวนึงที่เราอยากแนะนำคือนี่ค่ะ Croffle นะคะใครมาต้องสั่งเมนูนี้เท่านั้นเพราะว่าทางร้านเขาเลยคอมเมนต์มาบอกว่าเอาเมนูนี้ค่ะมาเราจะมาชิม Croffle นะคะอุ๊ย น่าจะเหมือนวัฟเฟิลไหมอะเมนู Croffle เนี่ยราคาจะอยู่ที่45 บาท หอมเนยมาก เขาบอกว่าเมนู Croffle คือที่ร้านทำเองด้วยนะไม่ได้ไปรับมาแล้วคือกินเข้าไปคือมันหอมเนยแล้วด้านบนเนี่ยเขาจะราดเป็นน้ำผึ้งให้ค่ะทุกคนแล้วมันมีความนุ่มของตัวแป้ง กัดไปแล้วก็กรอบแต่ว่าหอมเนยอันนี้คือจุดเด่นเลยคือหอมเนยที่สุดในโลกมาที่ตัวต่อไปคือครัวซอง ทางเราชื่นชอบการกินครัวซองมากๆเขาบอกว่าครัวซองให้ดีต้องดูแบบอะไรแบบเนี้ย หาดูเป็นไหมไม่เป็น กินเป็นอย่างเดียวว่าอร่อยไม่อร่อย มันก็คือครัวซองเนยปกติทั่วไปราคาของครัวซองจะอยู่ที่60 บาททุกคน เราแนะนำให้สั่งคอฟเฟิลคอฟเฟิลอร่อยมากคอฟเฟิลคือดีมากใครมาที่เนี่ยก็จะแบบคนมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะก็คือแบบมาต้องแบบดูช่วงเวลาดีๆอย่างวันนี้เรามาวันเสาร์แน่นอนว่าคนก็จะเยอะเป็นปกติอย่างนี้ส่วนคนที่มาก็จะเป็นแบบนักศึกษา บ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้อันนี้เนี่ยจะเป็นพระจอมเกล้าลาดกระบังนั่นเองแถวแถว ลาดกระบัง <laughs> ใช่มันก็อยู่แถวลาดกระบังซึ่งที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นคาเฟ่แบบเล็กๆอย่างที่ว่าอย่างแบบมันเป็นสไตล์minimalก็แต่ว่านางมีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะคือมาก็คือได้รูปแน่นอนเราจะแปะรูปทิ้งไว้ให้ที่เนี่ยเขาจะเปิดทุกวันยกเว้นวันอังคารเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มเลยถ้าใครจะมาก็มาได้ เราจะบอกว่านอกจากแบบโซนด้านในคาเฟ่อย่างเงี้ยเขาโซนที่เขาเป็นกาแฟ drip เขาเพิ่งเปิดใหม่นะคะทุกคนใครมาก็แบบลองมาสัมผัสกับรสชาติกาแฟ drip หรือใครที่ไม่เคยลองกินกาแฟ drip แบบเราอ่ะก็ลองได้มันก็คือเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วรู้สึกว่า มันมีความแบบทนุถนอมดูต้องคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่คุยกับกาแฟนะคุยกับคนขาย แต่เราชอบที่นี่มากเลยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรามาผิดวันคนอาจจะเยอะไปนิดนึงทำให้เราแบบอาจจะไม่ค่อยได้รูปเท่าไหร่สำหรับ EP นี้ค่ะก็ไปแล้ววันนี้เรามาอยู่ย่านลาดกระบังนะคะไกลหน่อยเพราะว่าเรามันเป็นเด็กฝั่งธนนะคะใครชอบ EP นี้ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Happy Smile ของเราด้วยนะ EP หน้าเราจะไปคาเฟ่ที่ไหนก็อย่าลืมรอดูนะคะเราไปรีบเก็บครัวซองตรงนู้นก่อนเดี๋ยวมีคนแย่งกินไป บ๊ายบายทุกคน ฉันจะกินครัวซอง
โป๊ะเอาตัวไหน